i was so far from you yet to me you were always so close i wandered lost in the dark i closed my eyes to all the signs you put in my way i walked every day further and further away from you me home i thank you with every breath i take and i About all the things you have given to me, I never thanked you once. I was too proud to see the truth and prostrate to you until I took the first step, and that's when you opened the doors for me. Now, I'm alone, I realize what I was missing. I'd be far from you. You've done. you've done for me through all my years I've been lost. You guided me from all the ways that were wrong. Indeed, you gave me hope. Oh, I wanna, I wanna thank you. I wanna thank you for all the things that you've done. And <tries> ที ي ي ่ศรัทธาที่เราเรียกว่าอิมานเราศรัทธาว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่อีคลาสมูนาฟิกจะจริงใจหรือไม่อัลลอฮ์นู้สอัลลอฮ์นู้สและศรัทธาคิดไดที่นี สร้างภาคีในศรัทธาไม่ได้เก็บซ่อนไว้ในหัวใจมากเท่าไรอัลลอฮ์นสอัลลอฮ์โน s พระองค์ทรงรู้แม้กระสิบเสียงเบาหรือความนึกคิดในใจเขา Allah knows แม้เป็นที่เร็นลักไม่มีผู้คนถึงจากวันนี้ก็ไม่อาจนีพ้น Allah knows Allah knows คนที่เราจะมาทุกๆอย่าง บอกทุกครั้งที่เราทำเพื่อใครหากไม่ทำเพื่ออัลลอฮ์ขอให้เรานั้นเริ่มใหม่อัลลอ k ์อ w อัลลอ h ์นหากว่าเธอทอดแท้ในหัวใจและอยากตะกนให้ใครใครได้ยิน ให้ความอ่อนแอความจะปวดมันสูงสิ้นอัลลอฮ์โน s อัลลอฮ์โน s พระองค์ทรงรู้แม้กระซิบเสียงเบาหรือความนึกคิดในใจของเราอัลลอฮ์ ما يدني بـ الله نوز الله يا إلهي يا ربي أنت อันผู้แกล้งสักการะด้วยสักกูเข้าใจหูเข้าใจหูเข้าใจหูเขู้เข้าใจหูเข้าใจหูเขาใหูเข้าใจหู้าใจหูเข้ใจเข้าใจหูเข้าหูเข้าใจหูเขใจใจหู พี่โ you <know> น้ตรำร่วยแค่ไหนรู <S <S ้จัง <โฆ S 1> มากไหมพี <S <S you <know> ่โน้จะขเข้าลขาสู้ตามตามฉันพ o u know อิมมันแค่นเมือจะอ่อนแอ บรรยากาศในเต็นท์นะคะนักเกียนไม่มีเก้าอีนนอ้นั่งเหรอนั่งสิคะอันนี้พวกมาเป็นกำลังใจให้ใช่ไหมอย่าลืมส่งรายงานเช่นด้วยนะคะวันนี้ <c oughs> สีกระดานนะคะวันนี้ไม่ค่อยมีของเขาให้เงินเยอะ อะไรจ้าจ้าที่งานเนี่ยเรื่องกิจกรรมจ้าเนี่ยส่งงานด้วยส่งที่โรงเรียนนะคะอย่าส่งที่บ้านวันนี้หรอคะค่ะด้ายค่าต้นค่าเ้อถั่ะนี่ทีมอะ ในพอมาถึงเธอแล้วมืดมืดนะตามึงแกกดคือตามันอาเตเตอติโรมีหมอนตาแม่เลี้ยงของไอตาอ่ามึงเป็นแกธาจิแกธาจิไม่ต้องกดไม่ต้องกดมี่เจ้าแม่ค่ะเจ้าแม่์มีลูกลยกไปก่อนนี่ไปก่อนนี่โร